สวัสดีน้องทุกคนครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอกันเช่นเคยนะครับ แต่ว่าล็อตนี้เป็นอะไรที่อลังการมากๆเลย เพราะว่าเป็นชุดราตรีหรือว่าชุดเดินพรมแดงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีแบบไหนกันบ้างนะครับ ชุดราตรีของทางร้านเราจะมีด้วยกันทั้งหมดสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบธรรมดา แบบธรรมดาจะราคาชุดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบพิเศษเนี่ยจะเป็นชุดเซ็ตราตรี เดี๋ยวเราไปดูกันแบบที่หนึ่งกันก่อนนะครับ คือแบบธรรมดานะครับ แบบธรรมดาของทางร้านเรานะครับ ก็จะมีเป็น ชุดที่หนึ่งจะเป็น ชุดหางปลานะครับ นี่ เป็นชุดยาวรัดรูปเป็นชุดรัดรูปนะครับ หางปลาจะใส่ให้ดูนะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะครับ ขายออกสินค้าจะหมดแล้วนะ เป็นชุดรัดรูปหางปลานะครับ สามารถใส่ได้ทั้งบาร์บี้ไซส์นางแบบ แล้วก็บาร์บี้ข้อต่อ แล้วก็บาร์บี้ทั่วๆไปเลยนะครับ ใส่ให้ดูกันเลย ชุดรัดรูปนะ นี่นะครับ นี่ เป็นชุดหางปลาสวยมากๆเลยนะครับ นี่ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ เป็นชุดเป็นของใหม่นะครับ แต่นี้ลองให้ดูเฉยๆนะ ต่อไปเป็นชุดชุดนี้เลย ชุดที่สองนะครับ เป็นชุดผ้าอย่างดีเลยนะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ สีออกชมพูชมพูไข่มุก ต่อมาชุดที่สามครับ เป็นชุดสีเขียว หนึ่งร้อยบาทเป็นกัน ต่อไปชุดที่สี่ จะเป็นชุดราตรียาวนะครับ สีออกครีมครีมครีมลูกไม้ลูกไม้นะครับหนึ่งร้อยบาท โอเค ก็หมดแล้วสำหรับชุดเซตแรกนะครับ ชุดละหนึ่งร้อยบาท ต่อไปเป็นชุดเซตที่สองนะครับ จะเป็นชุดเซตละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับ อ่ะอันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะ จะเป็น ผ้ากุหลาบอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวคล้องแขนให้เป็นขนเฟอร์นะครับ แล้วก็จะมีถุงมือให้ด้วย เซตหนึ่งก็จะเป็นราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ผ้าจะดีกว่า แล้วก็จะเข้ารูปกว่านะครับ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้นชุดราตรีนี้ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดว่างๆพี่จะถ่ายรูปพร้อมนางแบบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเหมือนกันนะครับ เป็นผ้ากุหลาบเหมือนกัน จะมี ยูล่าให้ด้วยหรือว่าที่ คล้องหัวนะครับ แล้วก็จะมีเป็นถุงมือให้ด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท นี่มีชุดนี้ด้วยนะครับ แต่ชุดนี้อยู่นอกถุงนะ ชุดนี้ก็จะได้ถุงมือเหมือนกัน แล้วก็จะได้ที่พัน ผมเหมือนกันนะครับ เป็นชุดผ้ากุหลาบเหมือนกัน ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับชุดราตรีอย่าลืมเข้ามาสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับ สินค้ามีมาน้อยนะครับรับรองว่าสวยงามถูกใจแน่นอนน้องๆคนไหนที่สนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ ของทางร้านนะครับ ไอ ดี ก็คือ at u x n เจ็ดสามสามศูนย์ u นะครับหรือว่าทาง Facebook ก็ Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ search ชื่อแล้วจะได้หน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะน้องก็ทำการเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะครับหรือว่าทาง ไลน์ ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ at u x n เจ็ดสามสามศูนย์ u นะครับก็ทำการเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะครับอย่าลืมเพิ่มเพื่อนกันมาเยอะนะตอนนี้มีกิจกรรมนะครับถ้าเกิดว่าสมมติว่ามี เพื่อนในไลน์มากกว่าสามร้อยคนนะครับเราทำการจัดแจกกิจกรรมแจกบาร์บี้ข้อต่อฟรีทันทีหนึ่งตัวนะครับอย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะเด็กๆสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ